สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียก่อติดบาร์เซโลนานะครับมาเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารของสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีข่าวน่าสนใจมาฝากด้วยนะเอ่อเนย์มาร์นะครับมีการรายงานจากสื่อของฝรั่งเศสบอกว่าได้ทำการโทรมาหาลิโอเนลเมสซี่อ้าวโทรมาทำไมนะครับโทรมาทักทายตอนเช้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวเชื่อมโยงเกี่ยวกับอนาคตของเมสซี่เองนะก็เรื่องของการย้ายทีมนั่นแหละนะครับหลังจากที่บาร์ซ่ากำลังจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันอังคารนี้นะครับโอ้โหสื่อก็ยิ่งโหมกระแส ข่าวความเชื่อมโยงระหว่างเมสซี่กับเปแอสเชเข้าไปมันยิ่งหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วก็อีกหนึ่งข่าวใหญ่ครับยูเวนตุสให้ความสนใจอยากจะได้อันซูฟาติครับไปเป็นตัวแทนของพี่โดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดอ้าวเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม หรือว่าจะเป็นร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศก็ได้มียาธาตุจอมทองครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามช่วยขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียช่วยลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้ผลิตจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่สั่งซื้อช่องทางออนไลน์นะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับ กิจกรรมของเราจะเริ่มต้นในวันนี้แล้วนะครับสำหรับ การทายผลสกอร์คู่ระหว่างบาร์เซโลนากับเปแอสเชนะครับของรางวัลใหญ่ของเราครับเป็นเสื้อบาร์เซโลนานะเสื้อเหย้าฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด สกรีนชื่อเนย์มาร์พร้อมกับเบอร์ สิบเอ็ด นะเปิดโอกาสให้กับสมาชิกในกลุ่ม Exclusive ได้ร่วมสนุกกันกิจกรรมจะเริ่มในวันนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดสนใจติดต่อไปหาแอดมินใน ไลน์ แอดได้เลยบอกว่าอยากจะเข้ากลุ่ม Exclusive ของขวัญลามาเซียต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวเขาจะบอกกฎกติกาก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเป็นเสื้อหายากจริงๆอันนี้การันตีของแท้ทุกสัดส่วนมีโลโก้ ตาสโมสรโลกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคู่แข่งที่อยู่ในกลุ่มประมาณเกือบเกือบสองร้อยสามร้อย คนไม่เยอะนะถือว่าเข้ามาแล้วก็มีโอกาสลุ้นกันเลยนะครับอ่ะเรื่องราวของเราครับขอไปเริ่มต้นที่เนย์มาร์กันก่อนนะก็อย่างที่บอกไปพอกำลังจะเจอกันใน ยู ซี แอล เนี่ยกระแสมันยิ่งหนักหน่วงขึ้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมสซี่ก็มีข่าวกับเปเชเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งต้องมาพบกันเนี่ยสื่อก็ยิ่งเล่นประเด็นนี้เข้าไปอีกล่าสุดครับเป็นการรายงานจากเลกิป สื่อของฝรั่งเศสซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเลกิปเนี่ยถือว่าเป็นสื่อที่มีชื่อของฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นข่าวก็ เรียกว่าฟังได้ละกันนะอาจจะไม่ได้แม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นสื่อที่มีความ น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเขาบอกว่าเนย์มาร์เนี่ยทำการโทรมาหาลิโอเนลเมสซี่นะครับโทรมาหาเมสซี่พูดคุยกับเมสซี่เกี่ยวกับความสวยงามของฝรั่งเศสเกี่ยวกับความยอดเยี่ยมของปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาพูดง่ายๆตามภาษา บ้านๆเนี่ยคือโทรมาเป่าหูเมสซี่บอกว่าเปเชดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะฝรั่งเศสมันเป็นแบบนี้บรรยากาศมันสุดยอดมากๆกรุงปารีสเมืองหลวงนี่โหสถานที่ท่องเที่ยวนะผู้คนเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมสภาพอากาศ เลกิปบอกว่าเนย์มาร์โทรมาพูดคุยกับเมสซี่เกี่ยวกับทุกๆเรื่อง นะใน ปารีสแล้วก็เกี่ยวกับสโมสรเปแอสเชด้วยเพื่อพยายามโน้มน้าวให้เมสซี่เนี่ยตัดสินใจย้ายไปเล่นร่วมกับเขาที่เปแอสเช นะครับคือ ผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่าข่าวที่ สื่อรายงานว่านักเตะคนนั้นโทรหาคนนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมยังไม่ค่อยปักใจเชื่อสักเท่าไหร่เพราะว่าสื่อเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไงถ้าเกิดนักเตะโทรหากันจริงๆเนี่ย นะเขาจะไปรู้ได้ยังไงเขาจะมีข้อมูลจากไหนไปดักฟังโทรศัพท์หรอหรือว่าไปสอบถามจากใครล่ะไปแหล่งข่าวใกล้ชงใกล้ชิดกับตัวนักเตะหรือเปล่าผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อข่าวแบบนี้สักเท่าไหร่แต่ถามว่า เป็นไปได้ไหมที่เนย์มาร์กับเมสซี่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ เปแอสเช มันเป็นไปได้อยู่แล้วครับตัวของเมสซี่เองเขาก็ยังเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยตัวเองบอกว่าเขากับเนย์มาร์เนี่ย ก็ยังพูดคุยกันอยู่ตลอดรวมไปถึงหลุยส์ซัวเรสด้วยนะครับเนื่องจากเขาสามคนเนี่ยมีกลุ่ม WhatsApp แยกออกไปที่อยู่กันสามคนในกลุ่มเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วครับถ้าเมสซี่กับเนย์มาร์จะมีการพูดคุยกันแต่เนย์มาร์จะโน้มน้าวเมสซี่อย่างที่สื่อบอกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่สามารถการันตีได้นะครับยังไม่สามารถตอบได้เอาแค่เป็นว่าเขาคุยกันอยู่แล้วแหละแต่เมสซี่จะเลือกเปแอสเชหรือเปล่าผมมองแบบนี้ผมมองว่า ถ้าดูจาก ความเป็นจริงนะครับผมว่าการโน้มน้าวของเนย์มาร์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบน้ำหนักเนี่ยผมให้เรื่องของครอบครัวเป็นใหญ่มากกว่าในการตัดสินใจเรื่องของโปรเจกต์ที่กำลังจะมากับประธานสโมสรคนใหม่ที่เมสซี่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรอพูดคุยกับประธานคนใหม่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอตัดสินใจหลังจากจบฤดูกาลนี้นะต่อให้เนย์มาร์แบบพูดเป่าหูสักขนาดไหนแต่ถ้าสุดท้ายเมสซี่โอเคกับโปรเจกต์ของประธานคนใหม่เมสซี่โอเคกับ สิ่งต่างๆความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในบาร์เซโลนาในช่วงบั้นปลายอาชีพของเขา เขาก็ อาจจะเลือกที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าคุยกับประธานแล้วมันมันไม่เอาอ่ะไม่ไม่ไม่โอเคไปดีกว่าก็มีโอกาสที่เขาจะเลือก เป เอส เช เพราะเนย์มาร์เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ต้องติดตามดูกันต่อแต่เป็นเป็นเพียงแค่การอัปเดตนะส่วนหนึ่งผมก็มองว่าเป็นเพราะกระแส บาร์ซ่าจะเจอกับ เป เอส เช ใน ยู ซี แอล สื่อก็เลยถึงเล่นเล่นถึงประเด็นนี้นะครับยังไม่มีอะไรที่ที่ เอ่อมีมี Impact มากขนาดนั้น นะอ่ะเรื่องต่อมาครับยูเวนตุสครับ นี่ล็อกเป้าครับอยากจะสอยอันซูฟาติไปร่วมทีมเพื่อทดแทนครับคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะซุปเปอร์สตาร์ของพวกเขาพี่โดเนี่ยอายุ สามสิบหก ปีแล้วนะครับต่อให้สภาพร่างกายดีขนาดไหนเนี่ยแต่การจะอยู่ในจุดสูงสุดได้ด้วยวัยขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจจะเหลือช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปีดังนั้น <coughs> ยูเว่เนี่ยเขาก็มองไปที่เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดการรายงานข่าวนี้นะครับมาจากเกาโชเมคาโต้ครับสื่อของอิตาลีเขาบอกว่า ยูเวนตุสเนี่ยอยากจะได้อันซูฟาติครับเพื่อเอาไป ทดแทนอนาคตในระยะยาวของคริสเตียโนโรนัลโด นะตามแหล่งข่าวเขาบอกนะครับว่าฟาติเนี่ย ตกเป็น ได้รับความสนใจจากยูเว่มาสักระยะใหญ่ๆแล้วไม่ใช่แค่ว่าเพิ่งมาให้ความสนใจนะคือแอบเลๆแอบเล็งๆเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะก็คือมองเอาไว้แต่ขึ้นอยู่กับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยจะปล่อยหรือเปล่าเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ ฟาติเนี่ยเคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่ง เอ่อมีสื่อออกมาแฉบอกว่าแมนยูเนี่ย ทำการติดต่อ มาหาเอ่อ เอเย่นของฟาติ นะตัวแทนของฟาติเพื่อสอบถามถึงค่าตัวว่าบาร์ซ่าเนี่ยตั้งเอาไว้เท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านี้ฟาติมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรก่อนที่จะ ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่านะครับปัจจุบันนี้ ฟาติมีค่าฉีกสัญญาเพิ่มขึ้นไปเป็นสี่ร้อยล้านยูโรดังนั้น ทีมจะมาฉีกสัญญาเนี่ยตัดไปได้เลยครับสี่ร้อยล้านยูโรมันเป็นจำนวนเงินมหาศาลไม่มีทีมไหนที่จะกล้าจ่ายด้วยเม็ดเงินขนาดนี้แน่ๆแมนยูเคยติดต่อเข้ามาแล้วอยากจะได้ฟาติบาร์ซ่าทำการปฏิเสธ ทีนี้มาเป็นในกรณีของยูเวนตุสนะเขาก็มองถึง potential ครับถึงพัฒนาการของฟาติที่อาจจะไปแตะในระดับการเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ก็เลยอยากจะได้ไปทดแทนในตำแหน่งของพีโดนะครับก็อาจจะเล่นเป็น ปีกซ้ายตำแหน่งถนัดของฟาติแต่อนาคตไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นฟาติปรับบทบาทของตัวเองไปเล่นเป็นศูนย์หน้าไปเล่นเป็นดาวยิง อย่างที่ปีกระดับโลกหลายๆคนเขาปรับกันอย่างโรนัลโดเนี่ยก็เริ่มจากการเป็นปีกก่อนแล้วค่อยขยับตัวเองไปเล่นเป็นศูนย์หน้าด้วยทักษะการจบสกอร์ ฟาติเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับถึงความสามารถโดยเฉพาะเรื่องของเซนส์ในการยิงประตู อย่างที่เราเห็นกันมาตลอดแฟนๆบาร์ซ่าได้เห็นมาแล้วแน่นอนครับขนาดเราเป็นแฟนบอลเนี่ยเรายังเห็นในความยอดเยี่ยมของฟาติที่น่าจะพัฒนาไปได้ไกลๆทีมแมวมองทีมสเกลของแต่ละสโมสรทั่วยุโรปเนี่ยเขาก็ต้องมองเห็นความสามารถตรงจุดนี้ ยูเวนตุสเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่เกาโชเมคาโต้เนี่ยเขาก็ติ่งๆเอาไว้ในช่วงท้ายสกู๊ปเหมือนกันเขาบอกว่าแต่ดูทรงแล้วเนี่ยบาร์เซโลนาไม่น่า ไม่น่าจะยอมปล่อยฟาติง่ายๆ นะครับเนื่องด้วยพวกเขาเนี่ยก็คาดหวังในตัวของเด็กคนนี้เช่นเดียวกัน นะครับโดยส่วนตัวผมก็ คิดว่าบาร์ซ่ายังไงก็ไม่ปล่อยแน่นอนนะฟาติโอ้โหขนาดสร้าง story มาขนาดนี้แล้วทำลายสถิติมาเยอะแยะมากมายในระดับสโมสรกับบาร์เซโลนาแถมยังติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ นะกับหลุยส์เอลิเก้แล้วด้วยบาร์ซ่าไม่ปล่อยเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ออกไป แน่ๆนะครับข่าวกับยูเว่เนี่ย ผมจะบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่ครั้งแรกลองย้อนไปดูข่าวเก่าๆนะครับอันนี้เนี่ยอ่ะลองดูวันที่นะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ก็คือช่วงปลายปีที่แล้วนะมีการเปิดเผยจากสื่อ นะครับเอ่อตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเป็น ตุตโต้จุฟ เอฟ ซี นะเป็นสื่อของอิตาลีเช่นกันเขาบอกว่ายูเวนตุสสอบถามเกี่ยวกับฟาติมายังบาร์เซโลนานะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องการค่าตัวเท่าไหร่ นะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่าก็ทำการปฏิเสธไปเรียบร้อย นี่เขาเอาจริงนะ ถ้าเป็นไปตามที่สื่อรายงานเนี่ยแปลว่ายูเว่เอาจริงเอาจังกับฟาติมากๆเลยแต่ก็คิดว่าบาร์ซ่าไม่น่าจะปล่อยไปง่ายๆนะครับอ่ะก็รอติดตามดูเชื่อไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟาติหายเจ็บแล้วกลับมาลงเล่นให้บาร์ซ่าได้อย่างสม่ำเสมอ เขาจะมีข่าวเชื่อมโยงกับ ทุกทีมใหญ่ บนโลกใบนี้แน่นอนนะครับเนื่องด้วยคุณภาพของฟาตินะไม่ใช่แค่ว่า สื่อมานั่งอวยหรือแฟนบาร์ซ่ามานั่งอวยนะแต่เขาเห็นตรงกันนะครับการจัดอันดับล่าสุดอย่างที่ผมเคยรายงานไปนะของสื่ออย่างอย่าง เลกิปเนี่ยเขาก็ให้ฟาติเป็นดาวรุ่งที่ ดีที่สุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับที่ดีที่สุดในโลก นะอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวเชื่อมโยงกับยูเวนตุสสำหรับอันซูฟาตินะครับจากนั้นครับมาอัปเดตอาการบาดเจ็บโหหลายคนนี่ลุ้นเหลือเกินว่าเกมกับเปแอสเชเนี่ยโรนัลด์คูมันจะใช้ใครเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แนวรุกอย่างที่บอกเราไม่ห่วง ผมเคยเอาสถิติมาให้ดูบาร์ซ่าเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสมีโอกาสยิงประตู นะมากที่สุดในลาลิก้าสเปนแล้วก็เป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดในลาลิก้าณเวลานี้ด้วยดังนั้นแนวรุกเนี่ยเรายังพออุ่นใจได้นะมีแกนนำคือลิโอเนลเมสซี่แต่แนวรับนี่สิ มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเสียประตูมาตลอดแล้วบางครั้งเกิดขึ้นจากความผิดพลาดส่วนบุคคลจนตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่า อุมติตี้กับลองเล่เนี่ยใครดีกว่ากันเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยพลาดด้วยกันทั้งคู่นะเมื่อวานนี้ครับทาง สื่อหลายๆสำนักของสเปนเขาก็รายงานนะครับว่าเคราร์ดปิเก้นะกลับมาลงทำการฝึกซ้อมเบาๆกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว นะแล้วก็มีโอกาสลุ้นมีชื่อกลับมาในเกมเปแอสเช ด้วยนะครับยังไม่ได้กลับมาซ้อมแบบเต็ม steam นะเมื่อวานนี้ไปดูคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมก็ยังไม่เห็นปิเก้แต่สื่อบอกว่ากลับมาซ้อมแบบเบาๆได้แล้ว นะครับซ้อมร่วมกับเพื่อนแบบเบาๆเป็นสัญญาณที่ดีว่าการฟื้นตัวจากการผ่าตัดของปิเก้เนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้อง ในขณะที่โรนัลด์อาราโคสื่อบอกว่าถ้าเทียบกับกรณีของปิเก้เนี่ยอาราโคดูจะมีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้ในเกมกับเปเชมากกว่าปิเก้ด้วยซ้ำไปเนื่องจาก อาราโคยังคงมีอาการเจ็บๆอยู่ที่บริเวณข้อเท้านะครับอาการข้อเท้าแพลงเนี่ยมันยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สื่อบอกว่าไม่มีอาการบวมแล้วนะใครที่เคยข้อเท้าแพลงเนี่ยจะ จะรู้ว่าพอแพลงเนี่ยอย่างแรกเลยที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยคือข้อเท้ามันจะบวมพอข้อข้อเท้าบวมเนี่ยมันจะเจ็บปวดมากนะครับอาการของอาราโคเนี่ยมันไม่บวมแล้วครับมันกลับมาเป็นปกติแล้วแต่มันยังเจ็บอยู่เวลาเดินเวลาย่ำกับพื้นเนี่ยหรือเวลาวิ่งเนี่ยมันยังเจ็บอยู่นะครับสื่อบอกว่าอาราโคมีความตั้งใจมากๆเลยนะครับอยากจะกลับมาเล่นในเกมกับ เป แอส เช คือขอให้ทีมแพทย์เนี่ยช่วยเหลือหน่อยทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยสามารถลงได้เป็นการฉีดยาเพื่อระงับอาการบาดเจ็บหรือเป็นการแบบพ่นสเปรย์นะไม่ให้อาการบาดเจ็บมันเกิดขึ้นในระหว่างการลงสนามนะคือมันเป็นวิธีที่มีความเสี่ยงแต่สุดท้ายเนี่ยตัวนักเตะก็ต้องทำการตัดสินใจร่วมกับโค้ชอย่างคูมันว่าเออจะเสี่ยงไหมจะให้เขาลงเล่นหรือเปล่านะครับสปอร์ตบอกว่าคูมันเนี่ยก็ไม่ปิดโอกาสนะยังคงรอคอยทั้งปิเก้แล้วก็อาราโคก่อนที่จะฟันครั้งสุดท้ายว่าเขาจะเลือกใครเป็นเซนเตอร์ในเกมกับ เป แอส เช ยังพอมีเวลาอยู่นะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยกว่าจะประกาศรายชื่อเอ่อยี่สิบสามผู้เล่นที่จะเจอกับ เป แอส เช เนี่ยก็น่าจะวันพรุ่งนี้ช่วงช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงบ่ายๆตามเวลาบ้านเรานะครับคือมันจะมีการประกาศนะ squad ของของนักเตะของทีมก่อนที่จะเจอก็คือรอปิเก้กับอาราโคว่าจะสามารถลงเล่นได้ไหมถ้าเกิดสามารถลงเล่นได้เนี่ยเขาก็จะใส่ชื่อทั้งสองคนลงไปไปใน squad list ของทีมด้วยนะยังคงรอจนวินาทีสุดท้ายนะครับว่าจะพร้อมหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอ่ะผมพูดตรงๆนะครับถ้ากลับมาได้ทั้งคู่เนี่ยผมก็ยังไม่สนับสนุนให้ลงพร้อมกันทั้งปิเก้ทั้งอาราโคนะเพราะอะไรมันมีความเสี่ยงครับคุณส่งนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บลงเป็นตัวจริงอ่ะแล้วมันเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ถ้าเกิดอาการมันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วลงไปแบบออดออดแอดแอดทั้งคู่อ่ะคือปัญหาเลยนะยังไงมันก็หลีกเลี่ยงการที่จะเลือกอุมติตี้หรือลองเล่คนใดคนหนึ่งลงไปประคองไม่ได้นะครับส่วนอีกคนเนี่ยก็อาจจะสอดแทรกเป็นอาราโคหรือถ้าอาราโคไม่พร้อมจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นปีเก้คนใดคนหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะผ่านพ้นไปจากนั้นครับมาดูบทสัมภาษณ์ของหัวหน้าแก๊งเด็กกันหน่อยครับอุสมานเดมเบเล่เมื่อวานนี้ก็ไปถ่ายรูปนะที่สนามคัมนูนะครับในวาระที่ลงสนามให้บาร์เซโลนา ครบ หนึ่งร้อย นัด โอ้โห ย้ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด คือโดยปกติแล้วนะครับ ระยะเวลาการลงสนาม หนึ่งร้อย นัดเนี่ย ถ้าเป็นนักเตะ ทั่วๆไป สาม ฤดูกาลเนี่ยก็น่าจะลงครบแล้ว นะ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บของเดมเบเล่นะครับ ต้องใช้เวลากว่าเกือบเกือบสี่ปี ถึงจะลงสนามครบ หนึ่งร้อย นัด แต่สถิติเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา เพราะว่า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเก็บชัยชนะในเกมที่บาร์ซ่ามีเดมเบเล่เนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อย นัดเนี่ยเดมเบเล่เก็บชัยชนะร่วมกับบาร์ซ่าไป เจ็ดสิบ นัด เสมอ สิบแปด แล้วก็แพ้แค่ สิบสอง นัดเท่านั้นเอง ส่วนการยิงประตูนะครับ หนึ่งร้อย นัดเดมเบเล่ยิงไป ยี่สิบห้า ประตู ยิงเท้าขวา สิบสาม ยิงเท้าซ้าย สิบสอง เป็นนักเตะที่มีความ balance นะมากๆเลย แล้วก็ สิบเก้า แอสซิสต์ นี่คือสถิติที่เกิดขึ้นนะครับ เขาก็มีการไป สัมภาษณ์นะกับ official ของบาร์ซ่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะหลังจากที่ย้ายมาบาร์ซ่านานแล้วครับ เข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วนะเรื่องแรกเลยครับ ที่เดมเบเล่ให้สัมภาษณ์เนี่ยคือเรื่องของสภาพร่างกายครับ นะ เกี่ยวกับร่างกายของเขาทำไมถึงแบบมีอาการบาดเจ็บรบกวนเยอะ เดมเบเล่บอกนะครับว่า ตอนที่ผมย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ มาอยู่กับบาร์ซ่าแรกๆเนี่ย ผมยอมรับว่าร่างกายของผมเนี่ยเปราะบางมากๆแต่ผมมาบาร์ซ่าผมพัฒนาขึ้นเยอะนะ ผมทำงานร่วมกับนักกายภาพบำบัดแล้วก็โค้ชฟิตเนส เราเนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวสำหรับเกม ในแต่ละนัดเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับดอร์ทมุนด์เลยบาร์ซ่าเนี่ยผมพยายาม เอ่อเพิ่มกล้ามเนื้อ แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเอง นะครับเดมเบเล่บอกนับตั้งแต่ที่โรนัลด์คูมันเข้ามาเนี่ย ผมได้รับคำแนะนำให้ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นลดความเสี่ยง ที่จะก่อเกิดอาการบาดเจ็บเดมเบเล่บอกว่า เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ผมมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของตัวเองเล็กน้อย ตอนนี้ ผมรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ผมควรโจมตี เมื่อไหร่ที่ผมควรจะผ่อนจังหวะของตัวเองและเมื่อไหร่ที่ผมควรจะเลี้ยงบอล ผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงบอลมากๆแล้วก็ชอบที่จะบุกทะลวงเข้าไปเล่นเกมรุกด้วยตัวของตัวเองแต่เพื่อนๆภายในทีมบาร์เซโลนาเนี่ย บอกกับผมว่าเฮ้ยเอ็งต้องใจเย็นมากกว่านี้นะ เอ็งต้องรอเพื่อนร่วมทีมแล้วก็อย่าพยายามเลี้ยงบอลผ่าน คู่แข่ง สาม หรือ สี่ คนนะเล่นแบบใจเย็นกว่าเดิมหน่อยอย่าหุนหันพลันแล่นมากจนเกินไป ส่วนตอนที่คูมันเข้ามาเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำกับผมในหลายๆอย่างการฝึกซ้อม มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมการเตรียมความพร้อมก่อนเกมก็เปลี่ยนแปลงไปการฝึกซ้อมในยุคของโรนัลด์คูมันเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นักเตะภายในทีมทุกคนเนี่ย มีร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์และก็มีความสุข ตอนนี้ ทีมของเราเนี่ยสามัคคีกันมากๆเราจะเดินหน้าต่อไปและเป้าหมายของเราคือการพยายามคว้าแชมป์ไม่ว่ารายการใดก็ได้ในฤดูกาลนี้ เรื่องต่อมา พูดถึงการเล่นร่วมกับเมสซี่เดมเบเล่บอกว่าเมสซี่เนี่ยเป็นอัจฉริยะเราทุกคนเนี่ยรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วเมสซี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมตั้งแต่วัยเด็กแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ มันรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นเคียงข้างกับเมสซี่ ผมเป็น supporter เป็นแฟนบอลเป็นผู้สนับสนุนของบาร์ซ่ามาตั้งแต่เด็กๆและการเล่นที่สโมสรแห่งนี้กับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษเพราะว่าการเล่นกับเมสซี่เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ ของเดมเบเล่จริงๆมีอีกหลายเรื่องแต่เดี๋ยวเอาไว้กักไว้ก่อนนะกักเอาไว้รอบหน้าอันนี้คือเอาเป็นแบบ หัวข้อสองหัวข้อเรื่องของร่างกายเรื่องของคูมันแล้วก็เรื่องของเมสซี่ไปก่อนนะครับแล้วดูนะว่านักเตะที่ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเป็น supporter บาร์ซ่ามาตั้งแต่เด็กเนี่ย นักเตะแบบนี้เหรอที่จะย้ายทีม นะผมยังคงเชื่อว่ายังไงเดมเบเล่ก็จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาแน่นอนแต่สาเหตุที่มันยังต่อไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ายังไม่มีประธานสโมสรเข้ามาเจรจานั่นเองนะครับเดมเบเล่เหลือสัญญากับบาร์ซ่าถึงแค่ปีหน้านะ สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าการเปิดเผยของสื่อเนี่ยจะทำการขยายเพิ่ม ออกไปอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ ปีเลย นะครับอาจจะเป็นการ ต่อเพิ่มถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบหก นู่นเลย นะก็รอติดตามดู นะครับ กล้ามเนื้อ มัดกล้ามเนื้อเนี่ยดูเยอะขึ้นนะตั้งแต่ช่วงอกช่วงไหล่ช่วงขาดูแข็งแรงมากกว่าเดิมแล้วก็ฤดูกาลนี้เนี่ยเดมเบเล่ลงสนามติดต่อกันนะครับสิบสี่นัดแล้วนะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้มากสุดที่เดมเบเล่ลงเล่นติดต่อกันให้กับบาร์ซ่าคือเก้านัดแต่มาในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาสิบสี่นัดแล้วนะก็ถือว่าเอ่อมี มีสัญญาณดีขึ้นแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับอ่าปิดท้ายที่บทสัมภาษณ์ของมิลาเลมปานิชละกัน เมื่อวานนี้เจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์กับ กับเตเลฟุต นะครับ สื่อเตเลฟุตนะเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของเขาในบาร์เซโลนาปานิชบอกว่าเขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นะเกี่ยวกับโอกาสของตัวเองที่ไม่ค่อยได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ปานิชบอกว่า ในทุกๆสโมสรที่ผ่านมาเนี่ยผมมักจะได้ เป็นตัวหลักมาตลอด นะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบาร์ซ่าเนี่ยผมไม่เคยเผชิญมาก่อนและแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่ผมเนี่ย เอ่อ happy ด้วย นะผม มันมันเป็นความยากลำบากแต่แต่ผมก็ยอมรับการตัดสินใจของโค้ช นะผมเนี่ยยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมตัวเองถึงไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดหวังไว้ตอนที่ย้ายมาสู่ทีมบาร์ซ่าเลยแต่ผมก็ยืนยันว่าผมจะทำงานอย่างหนักต่อไป ผมเคารพ การตัดสินใจของโค้ชเคารพการตัดสินใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าผมจะไม่เห็นด้วยก็ตามผมต้องการที่จะลงเล่น ให้กับสโมสรแห่งนี้ นะ ผมต้องการที่จะรับใช้บาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่นะครับปาเนชจะได้ออกสตาร์ทในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าหกนัดที่ผ่านมาเนี่ยปาเนชได้ได้เล่นทั้งหมดเลยแต่ว่าในเกมลีกเนี่ยปาเนชได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ห้าจากยี่สิบสามเกมเท่านั้น นะครับที่ผ่านมา กับโรม่ากับลียงกับยูเวนตุส ปาเนชเป็นตัวจริงแทบจะตลอดเลยดังนั้นไม่แปลกทำไมเขาถึงไม่ค่อย happy กับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบาร์เซโลนาแต่ว่าเราที่เป็นแฟนบอลเองเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องนี้กันมาตลอดอยู่แล้วนะครับแฟนๆหลายคนอาจจะ เอ่อมองว่าว่าปาเนชดีกว่าบุสเกตแต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยระบบ สี่ สาม สาม มันก็ยังคงเหมาะกับบุสเกตมากกว่า แล้วปาเนช ก็ยังไม่ได้ดีกว่าแฟรงกี้เดยอง ในขณะที่ช่วงหลังๆเนี่ยเปรดี้ก็พัฒนาตัวเองขึ้นดังนั้นมันก็ต้องสู้กันหน่อยต้องเบียดกันหน่อยนะครับต้องพัฒนาสู้กันต่อไปนะก็เอาใจช่วยแล้วกันเข้าใจครับเข้าใจนักเตะที่เป็นตัวจริงมาตลอดแล้วต้องมาตกอยู่ใน ในบทบาทการเป็นตัวสำรองเนี่ยมันก็ย่อมทำให้ความรู้สึกมันไม่โอเค นะแต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจแล้วกันนะสำหรับปานิชนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียเหมือนเดิมครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ